วันนี้ เราจะมาทดสอบวิธี ใช้สารเร่ง พอดสิบสี่นะครับพอดสิบสี่ไตโคเดอร์มานะครับจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับ ตัวนี้แก้โรครากเน่าโคนเน่านะครับ แอนแทรกโนนะครับโรคใบจุด ใบร่วงโรครากเน่าโรคเหี่ยวเหลือง โรคโคนเน่าคอดินนะครับ ตัวนี้ผมจะเอาไปพ่น กับ ฝรั่งนะครับ อันนี้ละลายสารเร่งพอดสิบสี่จำนวนหนึ่งซองนะครับน้ำหนักแปดสิบกรัม ต่อน้ำห้าสิบลิตรนะครับใช้อัตราห้าสิบลิตรต่อไร่นะครับ หนึ่งถุงนี้ใช้ได้หนึ่งไร่นะครับหนึ่งถุงนี้นะครับใช้ได้หนึ่งไร่ ฉีดพ่นทุกๆสิบวันนะครับ ติดต่อกัน สองถึงสาม ครั้งครับจนกว่าแผลจะแห้งหรือว่า อาการจะดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ ถังขนาดห้าลิตรนะครับ ก็ใช้ไม่มากนะครับแค่ ประมาณ ไม่ถึงช้อนโต๊ะครับ ผสมลงไปนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปนะครับ สารเร่งซุปเปอร์ไพแดก
I tried so hard to forget what we had, but then something reminds
พอดสิบสี่นะครับ ผสมน้ำเลยนะครับ
necklace you gave me, I wear it
เติมน้ำเข้าไปพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปกันเลยนะครับ
it's been a long
ตอนนี้เรามาฉีดพ่นเลยนะครับ พ่นเลย
But there's a special place in my heart that's yours forever. If I could fly,
แบบนี้เลย
back to where I belong, fly right back
ทุกสิบวัน
home sweet home. If I could, I'd take it all back, take it all back and fly high up above the open sea into another destiny.
สิบวัน
I close my eyes and I'm back in your arms, back in your arms I fly.
ต้นนะครับ
I fly.
ต้น
If I could fly, I'd fly right back to where I belong.